ลาลาบู
บูโอ๊
<laughs> ไปไป
ย
เอาคืนเอาคืน ลาลาบูลาลาบู
ลาลาบู ลาลาบู ลาลาบู
ลาลาบู ไปไป กรอบอร่อยจริงๆอากาศร้อนๆใครจะไปวิ่งกัน มาหรือยังเอ่ย มาหรือยังนะ ลาลาบู
ลาลาบู ลาลาบู
บู
โอ๊ย
ไปไป อากาศร้อนๆดูดิฟิตฟิตอยากวิ่งอยากวิ่ง <laughs> มาหรือยังเอ่ย หมดนะ ชื่นใจจริงๆมาหรือยังเอ่ยหมดนะ มามา ลาลาบูลาลาบู
ลาลาบู ลาลา บู
ลาลาบูเอ้ย
ลาลาบู ได้กินสักที น้ำ
มาเอาคืนเอาคืนเอามา
มาแล้วเหรอ โอ้ มาไวแล้วล่ะ
ลาลาบู <laughs> ไปไป
บูโอ๊ ย
เอาคืนเอาคืน
ไม่ทันหายเหนื่อยเลย
อร่อยจังเลย อย่างนี้แหละออกกำลังกายไม่เคยออกวิ่งซะบ้าง พี่นนท์ออกทุกวัน อากาศร้อนด้วยนะตอนเนี้ย30 กว่าองศานะ มา เอายัง
ลาลาบู
ลาลาบู
ลาบู
ลาลาบู
ลาลาบู
ลาลาบูลาลาบูเอ้
อ้าวอีกแล้ว
ไปไปไป <laughs> เอาวิ่งให้ผอมเลยวันนี้ ให้วิ่งให้ผอมให้วิ่งให้ผอม <laughs> เอามาเดี๋ยวรอบนี้พี่นนท์จะอ่อยให้นะ ออกแต่กระดาษ เอายัง เอายังเอายัง
มามา
ลาลาบู
ลาลาบู โอ้กว่าจะได้กิน กว่าจะได้พัก
มาแล้ว
โอ๊ย
แล้วทางมันขรุขระด้วยนะที่นามา
ยังไม่หายเหนื่อยเลย ลาลาบู
ลาลาบูลาลาบู
ลาลาบู
ลาลาบูลาลาบูโอ้
ลาลาบูเย้ ได้อยู่ต่อ ยังไม่ต้องรีบมานะ